ก็ขอมันก็ขัดกับกฎหมายรัฐธรรมนูญเราตลอดเลยนะทุกฉบับนะ ครับ
ครับ
แล้วทำไมมันทำได้ง่ายๆแล้วทำไมไม่มีฝ่ายตรวจสอบโดยภาครัฐ ถ้าภาคประชาชนไม่เคลื่อนไหวเนี่ยครับพี่
มันก็สืบเนื่องอย่างที่ผมเรียนในเบื้องต้นนั่นแหละว่าอะไรมันขึ้นอยู่กับการเมืองหมด
อ๋อคือไอ้ภาคไอ้นักการเมืองมันไม่สนใจใช่ไหม
นะครับพอการเมืองอยู่ตา
อื
ใช่
ม
เพราะอย่าลืมสิ มันมีพรรคของคนพุทธแม่ที่ทำเพื่อพุทธศาสนาแต่ละพรรคในวันนี้ไม่มี
อืม อืม
พรรคการเมือง แต่ละพรรคเนี่ยรับเงินจากตรงนี้เกือบทั้งหมดทุกพรรคนะ
ครับ ใช่ใช่เพราะในแผนนโยบายรับอิสลามโลกอะพี่ ไอ้ที่เราได้มาเนี่ยมันมี25ข้อแล้วข้อ25เนี่ย ระบุชัดเจนเลยครับพี่ว่า ให้มีการสนับสนุนพรรคการเมืองหลักทุกพรรค แล้วก็ส่งคนเข้าไปแทรกซึมด้วย มันเป็นนโยบายลับของอิสลามโลกเลยฮะที่มันใช้กับประเทศไทยอยู่ตอนเนี้ย
ครับ
ครับ
มันทำไมถึงเขาถึงเข้มแข็งอย่างที่ผมเรียนเนี่ยว่า เขาทำการเมืองเพื่อการศาสนา
โอ
เขาทำการเมืองเพื่อการศาสนา
้
เห็นไหมครับว่า
อืม
พรรค ผมมองเหมือนกับเกือบทุกพรรคเลยนะ
อืม
จะมีคนที่นับถือศาสนานี้แทรกไปเกือบทุกพรรคเลยและสุดท้ายเขาก็มาจับมือกัน เป็นกลุ่ม
อืม
เห็นไหมครับบางพรรคนะฮะไม่เคยมีมัสยิดเลยแต่ก็ปรากฏว่ามี ในจังหวัดนั้นๆมีมัสยิดใหญ่โตมาก
อืมบางจังหวัดนะ
แล้วก็มีรัฐมนตรีที่เป็น อิสลาม
ครับ
และก็มีค่อนข้างที่มีอิทธิพลแล้วก็มีบทบาท
อืม
นะครับ มันก็เลยทำให้เรามองว่าวันนี้ อะไรเกิดขึ้นในสังคม
อืม
พี่น้องชาวพุทธกำลัง มีข้อพิพาทโดยเฉพาะอย่างที่ อย่างนี้เอาอย่างนี้ดีกว่าผมยกตัวอย่างเรื่องหนึ่ง ที่เรากำลัง ต่อสู้เรียกร้องให้ แก้กฎหมายมหาดไทยเนี่ย ในเรื่องของการสร้างที่ดินสร้างวัดในที่ดินสาธารณประโยชน์หรือนสรเนี่ย ผมเคยยื่นหนังสือไปตั้งแต่ปี 63 แล้วพยายามตามแต่ปรากฏว่ารัฐมนตรีช่วยหรือรัฐมนตรีมหาดไทยเนี่ยไม่ได้ขยับเรื่องนี้เลย
อืม
ทั้งที่วัดเนี่ยหมื่นกว่าวัดนะฮะคุณดีที่ยังเป็นวัดที่มีชอบยังเป็นที่พักสงฆ์สำนักสงฆ์อยู่สร้างมาเกือบ100 ปีแล้วก็ยังเป็นอยู่อย่างเงี้ย
ครับ
ยังเป็นวัดไม่ได้
ครับ
แค่ ที่ดินหลายประเภทเนี่ย ที่ดินทางราชการหลายประเภทเนี่ยอนุญาตให้สร้างวัดได้หลายแล้วอย่างเช่นที่ดินสปก.อย่างที่ดินราชพัสดุที่ดินต่างๆก็ได้ตามมติคณะรัฐมนตรี 23 มิถุนายน 63 เนี่ยที่เราเรียกร้องมาตลอดแต่มีที่ดินประเภทหนึ่งที่ยังไม่ปลดล็อกก็คือที่ดินที่อยู่ในสังกัดของมหาดไทย ก็คือที่ดินสาธารณประโยชน์หรือที่ดินป่าช้าบ้านเราเรียกเนี่ยซึ่งวันนี้รัฐมนตรีเป็นใครอ่ะรัฐมนตรีช่วยอ่ะ เก่งกว่ารัฐมนตรีมหาดไทย แล้ว เอาที่ดินตรงเนี้ยไปนั่งอยู่ให้ศาสนาอื่นนั่งทับอยู่มันจะอนุญาตได้ยังไง มันก็เป็นวัดอีกหมื่นกว่าวัดยังไม่ได้เลยเนี่ยขนาดสร้างมาจะเป็น100 ปีแล้วยังไม่อนุญาตเลย นะครับผมถึงมองว่าวันนี้ การทำหมันพุทธศาสนาเนี่ยมันมีหลายรูปแบบและทำให้พุทธศาสนาเสื่อมเสียก็มีหลายรูปแบบไม่ได้เสื่อมเสียเองโดยธรรมชาติ จากผลกระทบจากการเมืองเนี่ยผมถือว่าเป็นเรื่องอันดับหนึ่ง นะฮะ
ชัดเลย
ที่สำคัญเนี่ยอย่างที่ผมเรียนในเบื้องต้นว่านักการศาสนากับนักการเมืองของเขาเขาเป็นคนเดียวกันแต่บ้านเราเนี่ย นักพจน์นักบวชที่เป็นศาสนาพุทธไม่มีสิทธิ์ยุ่งกับการเมืองขนาดไปทำประชาคมเข้ามาสร้างมัสยิดข้างวัดยังลงประชาคมไม่ได้เลย เพราะอะไรเพราะกฎหมายห้ามนักพจน์นักบวชอยู่ในหมวดเดียวกันกับผู้พิการกับคนวิกลจริต
ครับ ครับ
อยู่ในหมวดกับวิกลจริตใช้สิทธิทางการเมืองไม่ได้ ขนาดเข้ามาสร้างมัสยิดข้างวัดยังลงประชาคมกับเขาไม่ได้เลยคุณพี่
ประชามติไม่ได้ ทำประชามติแสดงความคิดเห็นไม่ได้เลย
ครับ นั่นแหละพยายามแก้โดยเฉพาะท่านพี่ใหญ่เราเนี่ยท่าน ดร.มหานิยมก็พยายามผลักดันเรื่องนี้ทุกคนผลักดันหมด
ครับ
นะครับแต่ว่ามันไม่มีทางไป
อืม
โดยเฉพาะวันนี้รัฐมนตรีช่วยมหาไทยอ่ะนับถือศาสนาอะไรอ่ะ ผมว่ามีเด็กอมมือบ้านผมยังรู้มั้งนับถือศาสนาไหน <laughs> ยิ่งจะคำว่าอนุญาตไม่ต้องไปพูดถึงเลยครับตอนนี้มีอย่างเดียวคือจะไล่ออกอย่างเดียว <laughs> เนี่ยคือปัญหาการเมืองที่มันกระทบกับศาสนา